โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2568 โดยเปิดรับสมัครวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ www.mvit.ac.th เพื่อสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเดิมจำนวน 144 คนต่อโรงเรียน และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตั้งใหม่จำนวน 6 แห่งจำนวน 24 คนต่อโรงเรียน กำหนดการสอบรอบแรกวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 และประกาศผลสอบรอบแรกภายในวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ผ่านเว็บไซต์งานรับนักเรียนของกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์งานรับนักเรียน กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย แล้วพบกันที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับ สวัสดีครับ